สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปโดนัทนะคะ แบบนี้เลยนะคะ โดนัทสับปะรดนะคะ แบบนี้เลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แล้วก็มีจุกสำเร็จนะคะ เป็นจุกสตรอเบอรี่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นริบบิ้นขอบทองนะคะ ตา TW นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นริบบิ้นตาระฆังนะคะ แบบนี้แล้วก็จะตัดริบบิ้นนะคะมา 5 เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 60 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ ทั้ง2ด้านนะคะ แบบนี้เลย แล้วพับครึ่งริบบิ้นนะคะ ลงมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็รีดรอยพับตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ ได้ลักษณะนี้เลยค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ แล้วก็ นำริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2มาคล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3นะคะ คล้องเส้นที่2นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ เส้นที่4นะคะ เส้นสีเขียวนะคะ เราก็สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ ดึงริบบิ้นออกมาลักษณะนี้นะคะ แล้วก็นำริบบิ้นเส้นที่5นะคะ สอดเข้าไปในห่วงสีเขียวนะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นสีแดงเข้ามาในห่วงสีเหลืองนะคะ แบบนี้นะคะ ล้วงเข้ามาในห่วงสีเหลืองแล้วก็ดึงนะคะ ดึงริบบิ้นนะคะ ให้ชนกับมุมตรงนี้นะคะ เราจะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เพื่อนๆก็ดึงในลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ชนมุมตรงนี้ค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้ จับให้ถนัดมือนะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นสีชมพูตรงนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พับเฉียงขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ จับนะคะให้ถนัดค่ะ เส้นสีแดงนะคะ ตรงนี้พับเฉียงขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จับให้ถนัดนะคะ แบบนี้ เส้นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ พับเฉียงลงมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นสีเขียวนะคะ ตรงนี้พับเฉียงลงมาค่ะ พับเฉียงลงมานะคะ แบบนี้ จับนะคะ จากนั้นนะคะก็นำริบบิ้นเส้นสีม่วงนะคะ ตรงนี้ค่ะ เส้นสีม่วงก็นำปลายริบบิ้นมาสอดตรงช่องเส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปด้านในนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็รีดมุมตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ค่ะ มุมตรงนี้นะคะ แบบนี้เพื่อนๆก็ จับนะคะ ให้ถนัดนะคะ ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะยังหลวมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็วางริบบิ้นลงนะคะ เราจะได้แบบนี้เลย เราจะได้ฐานแบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกัน4เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ แบบนี้ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้นะคะ4เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็วางริบบิ้นเส้นสีชมพูลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นสีเหลืองขึ้นมานะคะ แบบนี้ทับด้านบน วางเส้นสีม่วงค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นสีแดงขึ้นมาค่ะ วางริบบิ้นเส้นสีแดงด้านบนนะคะ ลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นสีเขียวนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้วางริบบิ้นเส้นสีชมพูลงมานะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นสีเหลืองขึ้นมานะคะ ทับด้านบนนะคะ แบบนี้วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นสีม่วงนะคะ ขึ้นมาค่ะ ทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นสีแดงลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นสีเขียวขึ้นมาด้านบนนะคะ ทับด้านบนแบบนี้ ริบบิ้นด้านล่างนะคะ ก็จะหมดแล้วนะคะ แบบนี้ให้เพื่อนๆวางริบบิ้นเส้นสีเขียวด้านบนค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ แบบนี้จับริบบิ้นนะคะ ยกขึ้นมาค่ะ แบบนี้ ใช้มือซ้ายเราจับประคองไว้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆจับให้ถนัดนะคะ เส้นนี้ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้น เราจะนำริบบิ้น3เส้นที่เหลือตรงนี้นะคะ มาสอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ ห่วงที่1ห่วงที่2ตรงนี้นะคะ ห่วงที่3ตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆดันออกมานิดนึงนะคะ ดันออกมาให้กว้างๆนิดนึงค่ะ เอาริบบิ้นเส้นสี เหลืองนะคะ ตรงนี้ เอาริบบิ้นเส้นสีเหลืองนะคะ สอดเข้าห่วงที่1ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นสีม่วงนะคะ สอดผ่านห่วงที่1นะคะ ให้มาโผล่ห่วงที่2นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย โผล่ตรงนี้นะคะ เส้นสีเขียวนะคะ ก็สอดให้มาโผล่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ลักษณะนี้เพื่อนๆก็ ดึงนะคะ ปล่อยมือนะคะ เขาจะยุ่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หลวมๆแบบนี้เลย เพื่อนๆก็ รวบริบบิ้นนะคะ เข้าหากันนะคะ หรือจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ จับนะคะ ใช้มือซ้ายเราประคองไว้นะคะ แล้วก็ไล่ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ขั้นตอนนี้เขาก็จะยังไม่แน่นนะคะ จะหลวมๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ใช้มือซ้ายประคอง แล้วก็ค่อยๆไล่ดึงค่ะ เราก็ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าให้มุมของริบบิ้นนะคะ บิดผิดรูปนะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เขาบิดแบบนี้แล้วก็จับเขาบิดกลับมานะคะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ มือซ้ายช่วยประคองนะคะ พอกระชับแล้วนะคะ เราก็ จะจับริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ มาไว้ในมือ1เส้นค่ะ เราจะจับริบบิ้นเส้นสีเขียว เราจะพาด3นะคะ นับไป1 2 3นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3นะคะ ลักษณะนี้ด้านล่างก็จับไว้นะคะ แบบนี้ จับให้ถนัดมือค่ะ เส้นต่อไปเส้นสีเหลืองนะคะ จับมาไว้ในมือนับไป1 2 3นะคะ เพื่อนๆก็วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3เลยแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีม่วงนะคะ ก็จับมาไว้ในมือนับไป1 2 3วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีเขียวนะคะ เราก็จับมาไว้ในมือนับไป1 2 3นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ ก็จับมาไว้ในมือนับไป1 2 3วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ แล้วก็จับริบบิ้นมาไว้ในมือนับไป1 2 3วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีแดงจับมาไว้ในมือนับไป1 2 3นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย ริบบิ้นด้านบนเราจะเหลืออยู่3เส้นลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เอาริบบิ้นเส้นสีชมพูนะคะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ลอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงเส้นสีเขียวนะคะ ตรงนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ ตรงเส้นสีเขียวนะคะ สอดเข้ามาแล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ เส้นสีเหลืองนะคะ ก็สอดเข้าไปช่องเดิมนะคะ ตรงนี้ ตรงเส้นสีเขียวนะคะ แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ดึงค่ะ เส้นสีแดงนะคะ สอดเข้าไปช่องเดิม เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องสี ม่วงนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไล่ดึงเลยนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมานะคะ ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงนะคะ แบบนี้เลย ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ พลิกมาดูนะคะ ด้านบนตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ นะคะ เพื่อนๆก็สอดเก็บอีกรอบนึงก็ได้นะคะ ริบบิ้นเราเหลือนะคะ แล้วก็จะสอดเก็บอีกรอบนึงค่ะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยๆสอดไปนะคะ เพื่อนก็ดึงนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินได้เลยนะคะ ตรงนี้ดึงนะคะ ดึงแบบนี้แล้วก็ตัดให้ชิดนะคะ แบบนี้เลย ตัดให้หมดเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ โดนัทลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำจุกของสตรอเบอรี่นะคะ มา2ชิ้นนะคะ ติดกาวนะคะ แบบนี้ เราจะใส่2ชิ้น ติด2ชิ้นแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะติดชิ้นเดียวก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็เอาด้านที่มีรูนะคะ ไว้ด้านหน้าลักษณะนี้นะคะ เราจะสอด เราจะติดตรงนี้นะคะ เราจะเอาจุกของสตรอเบอรี่นะคะ ติดตรงนี้ค่ะ จะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ใช้หลอดหรือว่าใช้ไม้แหลมนะคะ จิ้มเข้าไปตรงนี้ให้เป็นรูนิดนึงนะคะ ให้เป็นรูนะคะ แบบนี้ เราจะเอาจุกของสตรอเบอรี่นะคะ ติดนะคะ เพื่อนๆก็ยิงกาวร้อนนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เจาะให้เขาเป็นรูนิดนึงค่ะ แล้วก็จะสอด แล้วก็จะติดจุกตรงนี้ลงไปนะคะ ติดจุกลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ กดกาวให้ติดค่ะ ถ้าเราใช้ริบบิ้นตัวนี้นะคะ เราใช้ริบบิ้นเบอร์2ทำนะคะ เหรียญบาทเขาก็จะหลุดง่ายนะคะ ถ้าเราใส่เหรียญบาทนะคะ เขาจะร่วงออกมานะคะ ก็แนะนำให้ใส่เหรียญ5เหรียญ10นะคะ ตรงนี้นะคะ จะไม่หลุดนะคะ ถ้าใส่เหรียญ5เหรียญ10นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่เหรียญบาท เพื่อนๆก็ยิงกาวนะคะ ต้องติดกาวนะคะ แล้วก็วางเหรียญลงไปนะคะ ติดกาวนะคะ เหรียญก็จะได้ไม่หลุดนะคะ ตัวนี้แอดจะใช้เป็น ริบบิ้นเบอร์2แบ่ง9มิลนะคะ ตัวนี้จะใส่เหรียญบาทได้นะคะ ถ้าเราแบ่ง9มิลนะคะ ตัวนี้แบ่ง8มิล9มิลก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นเบอร์2รูตรงนี้จะกว้างนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้น TW นะคะ ขอบทองค่ะ แบบสวยๆง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ